ดวลเพลงดังพลังมัธยม แจกความสดใสล้นจอ เพลงฮิตติดหูท่าเต้นโดนใจสัปดาห์นี้ดวลเพลงดังพลังมัธยมคัดเน้นเอาใจสายแดนด้วยการคว้าเพลงสนุกสุดที่ไว้ มาให้สาวน้อยวัยมัธยมได้ดวลกันสุดมัน โดยมีสองพิธีกรคู่หูโหนธนากรศรีบรรจงและอ้นอัครวัฒน์จุมพลวิวัฒน์เปิดเวทีต้อนรับ พร้อมชวนสามกรรมการทั้งตัวพ่อสายแดนไอซ์ศรัณยูตัวแม่สายเอนเตอร์เทนตั๊กสิริพรและเมนแดนแห่งวิกหมอชิดพลอยรันดภา ที่แท็กทีมมาให้คำแนะนำและเฟ้นหาแชมป์ประจำสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีโชว์สุดพิเศษจากน้องๆอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเรียกน้ำย่อยก่อนเปิดฟลอร์ ใครที่รอเพลงแดนสัปดาห์นี้โดนใจสุดๆ เพราะเป็นการโคจรมาพบกันของสามสาวน้อยเจ้าเสน่ห์น้องปัน น้องปิงและน้องดีเทล กับภารกิจเสิร์ฟฟินสายแดนด้วยเพลงฮิตจังหวะสนุกสนุกรักแท้ ยังไงของนักร้องสาวเสียงดีน้ำชาชีรณัฐแต่ละคนไม่ทำให้ผิดหวัง ทั้งร้องทั้งเต้นจนกรรมการกดคะแนนให้รัวๆ พร้อมกับเอ่ยชงไม่ขาดปากว่าเก่งครบเครื่อง มีเสน่ห์สุดๆ ได้ยินแบบนี้รับประกันเลยว่าสนุก เข้มข้นแดนกระจายแน่นอน ติดตามความสนุกและร่วมส่งกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันได้ในรายการ ดวลเพลงดัง พลังมัธยม วันพุธที่ 5 มีนาคมนี้เวลา 13:25 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 Facebook CH7HD และ CH7HD Entertainment และสามารถชมความเคลื่อนไหวรายการต่างๆ ได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์บักอบู .tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CH7HD เว็บไซต์ รายการศึกวันดวลเพลงสงครามแชมป์เด็กเป็นรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งสำหรับเด็ก โดยออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 17.00 ถึง 18.00 น.ทางช่องวัน 31 ออกอากาศตั้งแต่วันเสาร์ที่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2560 ผลิตโดยบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดและบริษัทมีมิติจำกัด ผู้ดำเนินรายการภคชนโวอ่อนศรีแฟรงค์เป็นการนำเอาแชมป์ของศึกวันดวลเพลง เด็กมาแข่งขันเพื่อค้นหาแชมป์เหนือแชมป์ชิงเงินรางวัล 200,000 บาท แชมป์ทั้ง 12 คนของศึกวันดวลเพลงเด็กจะมาจับประกบคู่แข่งขันโดยแข่งแบบน็อกเอาท์ในรูปแบบที่คล้ายกับศึกวันดวลเพลงสงครามแชมป์แต่ที่ต่างกันคือจะไม่แบ่งเป็นสายจะจับสลากทั้ง 12 คนเป็นทั้งหมด 6 คู่ โดยทางรายการจะให้เตรียมเพลงทั้งหมด 6 เพลง ซึ่งเพลงใดที่ได้นำมาแข่งขันแล้ว จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ในรอบต่อไปอีก ผู้ที่กรรมการให้ชนะ 2 ใน 3 เสียงจะเป็นผู้ชนะเข้าสู่รอบที่ 2 ต่อไป รายการศึกวันดวลเพลงเด็กเป็นรายการเกมโชว์การแข่งขันเพลงลูกทุ่ง ที่มีใจรักร้องเพลงลูกทุ่งที่มาเข้าแข่งขันในรายการศึกวันดวลเพลงเด็ก ไม่จำกัดเพศวัยและจำกัดอายุ 3-12 ปี สามารถเข้าเป็นแชมป์ในรายการศึกวันดวลเพลงเด็กและสามารถรับเงินรางวัลสูงสุด 200,000 บาท